SMARTMATT ปฏิวัติพื้นบ้านไทย กับการเปิดตัว SMARTMATT X พื้นนวัตกรรมใหม่ที่เหนือกว่าพื้น SPC ทั่วไป ภายใต้คอนเซปต์ Hygiene Focus SPC Flooring โดยบริษัท บี อาร์ ที อินเตอร์เทค จำกัด ผู้ผลิตพื้น SPC รายแรกของไทย จับมือพันธมิตรระดับโลก Sanitized จากสวิตเซอร์แลนด์ เปิดตัวเทคโนโลยีสุดล้ำ ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียและไวรัสบนพื้นผิวได้สูงสุดถึง 99% ผ่านการทดสอบมาตรฐานญี่ปุ่น JIS Z 2801 SMARTMATT X ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้สูงอายุหรือสัตว์เลี้ยง ให้ทุกตารางนิ้วในบ้าน ปลอดภัยและสะอาดอย่างยั่งยืน พบกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานบ้านและสวนแฟร์ LIVING FESTIVAL วันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกา ณ อิมแพ็ค เมืองทองธานี Challenger Hall 3 ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ที่เราเพิ่งจับมือนะคะแล้วก็ได้เอกสิทธิ์เฉพาะค่ะจากทางสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีของคนไทยนะคะที่เราได้ทำนวัตกรรมดีๆแบบนี้แล้วก็เพื่อส่งต่อพื้นไม้ดีๆให้กับคนไทยทุกคน
ใช่
อืม
คือต้องบอกว่าเป็นพื้นไม้ SPC ของ SMARTMATT รุ่นใหม่เป็น SMARTMATT X เนี่ยที่ปกป้องเราจากเชื้อโรคอะมันน่าเซอร์ไพรส์ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ผมเองผมยังตื่นเต้นเลย
อืม
เพราะจริงๆเป็นคนที่ชอบแต่งบ้านแล้วก็หาวัสดุแต่งบ้านอยู่แล้วพอยิ่งรู้ว่ามันมีวัสดุที่แต่งบ้านได้สวยแล้วปกป้องเราจากเชื้อโรคได้ด้วยเนี่ยโอ้โฮอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่เราควรจะเลือกใช้อะ
ครับ อืม ผมว่าถ้าเกิดเป็นอาหารก็เหมือนครบรสอะหมายถึงว่าแบบว่าคือคุณภาพดีการใช้งานดีแล้วก็ปกป้องเราด้วย
อา ใช่
ใช่
กระบวนการเนี่ยที่การกระบวนการการปกป้องมันเป็นยังไงอะ
ความ hygiene ของมันนะคะมัน
เออมัน เป็นยังไง
recap สั้นๆว่ามัน
อาต้องทาง
ทำได้
อาค่ะก็คือตัวเนี้ยมันจะอยู่บนเนื้อของผลิตภัณฑ์นั่นแปลว่าทุกการสัมผัส
นี้แหละ
ทุกการเดินทุกมือที่ไปโดนหรือว่าอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เดินอยู่ตรงนั้นเนี่ยค่ะพอถ้าเกิดว่ามันมีเชื้อโรคหรืออะไรที่มันตกลงไปอะค่ะจริงๆแล้วในผล lab ของเราประมาณ2ชั่วโมงปุ๊บเชื้อโรคจะเริ่มตาย
อะฮะ
แล้วก็ตายลงจนครบ99จุดเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณ
เดี๋ยวตอนนี้ต้อง
อืม
ก็คือมันจะช่วยป้องกันเชื้อโรคด้วย
เขาไม่มีลำโพง
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะว่า
จริงๆ
ค่ะ
มันจะเจือจางไปตามการทำความสะอาดหรืออะไรไหม
ไม่เลยค่ะก็คือ
ไม่เป็นไรพูดได้เลยครับ
ค่ะก็คือตัวเนี้ยมันจะอยู่กับเราตลอดอายุการใช้งาน ถูบ้านก็ไม่หลุดค่ะเพราะว่ามันอยู่ในเนื้อของวัสดุ
ซึ่งบอยก็ได้ไอเดียไปทำที่
ที่สตูดิโอใช่ครับผมเดี๋ยวก็จะแบบว่าติดต่อทาง SMARTMATT แล้วก็ ไปกับพี่ดุ๊กด้วย
เดี๋ยวสัก EP หนึ่งนะขอดูปรับให้สัก EP หนึ่ง
อันนั้นอีกทีหนึ่งครับผมเพราะว่าจะสตูดิโอที่บ้านมันก็ถึงระยะเวลาที่ต้องแบบ renovate แล้วด้วยแล้วก็อีกหลังหนึ่งมีปัญหาเรื่องพื้นครับก็เดี๋ยวก็ต้องแบบแก้กันยกใหญ่อยู่เหมือนกันครับ
อืม
ต้องแนะนำเนาะคนที่ดูตอนนี้แบบว่ามาที่งานบ้านและสวนยังไงบ้าง
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะมาลองสัมผัสมาลองดูผลิตภัณฑ์ค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราอะสวยเหมือนไม้จริงเลยนะคะ
อืม
ใช่
เพราะว่าหลายคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยทำออกมาแล้วมันจะดูเป็นพลาสติกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยืนยันค่ะว่า
มาสัมผัสด้วยตัวเองเลยคือสัมผัสไปเนี่ยรู้สึกถึงเสี้ยนไม้ที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นไม้จริงแต่ขณะเดียวกันน่ะมันไม่ได้มีปัญหาเหมือนไม้คือไม่บวมแล้วก็ปลวกไม่กินนั่นแปลว่าเราสามารถที่จะมีพื้นที่มันเป็นเหมือนพื้นไม้ที่ทำให้บ้านเนี่ยบรรยากาศอบอุ่นได้ยาวนานและที่สำคัญคือปกป้องเราจากเชื้อโรคด้วย
ก็
ใช่
ก็
อยากรู้ว่าอายุการใช้งานมันยาวนานขนาดไหนพี่ดุ๊ก
จริงๆแล้วถ้าจะบอกว่า lifetime ก็คือประมาณ33ปีค่ะ
อืม
แต่ว่าอยากจะบอกว่าใน33ปีเบื่อแล้วก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนรุ่นบ้างนะ
คือมันเปลี่ยนง่ายใช่ไหมพี่ดุ๊ก
เปลี่ยนง่ายครับมันติดตั้งง่ายแล้วก็จริงๆคือสะดวกแล้วครั้งนี้ก็มีทีมที่มา service เพราะว่าพี่อะทำรายการเกี่ยวกับแต่งบ้านใช่ไหม
ค่ะ
พอเวลาใช้ทีมงาน SMARTMATT นี่พี่สบายใจเลยคือเขาดูแลทุกขั้นตอนแล้วแม้กระทั่งบางอย่างนะสมมุติเรามีพื้นกระเบื้องอยู่อะปูทับได้เลย
อืม
อ๋อ
ง่ายมากเพราะฉะนั้นใครเนี่ยไม่จำเป็นต้องสร้างบ้านใหม่นะ
อ๋อ
renovate บ้านเนี่ยก็เลือกใช้ได้
ใช่ปูทับพื้นไม้เลยก็ได้ใช่ไหม
โอ้ทำได้เลย
จริงๆต้องไปเช็กค่ะ
พื้นไม้
อา
แต่จริงๆพื้นไม้ไม่ค่อยแนะน
อ๋อแต่ถ้า
ใช่เพราะ
ำ
เป็น
พื้นไม้มันมีปัญหาอยู่ไงแต่ถ้า
ใช่
อ๋อ
เป็นพื้นกระเบื้องที่มันเรียบพอเนี่ย
กระเบื้อง
ร้อย
ก็ปูทับได้เลยแข็งแรงอยู่เงี้ยได้เลย
ที่มันยังแข็งแรงอยู่ใช่ค่ะ
ยังไงก็ตามอะอยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสด้วยมือตัวเองก่อนแบบ
มาแวะมา
ฟังอย่างเดียวมันไม่เห็นภาพจริงๆต้องมาจับดูว่าเออคุณภาพมันดีจริงๆแล้วมันเหมือนเนื้อไม้จริงๆ
ใช่ ใช่ครับแล้วรุ่นใหม่เนี่ยบอกเลยว่าเขาดีไซน์มาเนี่ยมันมีความหนาแข็งแรงทนทานแล้วก็ไซซ์ใหญ่เพราะฉะนั้นทำให้บ้านเราเนี่ยปูแล้วดูกว้าง
อืม ครับ
ดูพรีเมียมขึ้น
ครับผม
ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะลองมาสัมผัสตัวพื้น SPC SMARTMATT ของเราค่ะแล้วก็ขอฝากรุ่นตัว Sanitize ตัว SMARTMATT X นะคะไว้กับทุกคนด้วยค่ะ
งานมีกี่วัน
งานมี10วันค่ะ
ครับก็มาที่งานบ้านและสวนก็ได้หรือถ้าใครมาไม่ทันก็ไปที่โชว์รูมของ SMARTMATT ได้ใช่ไหมอา
ใช่ค่ะ